นี่ เดี๋ยวเราไปดูอีกอย่างหนึ่งกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวขอเอาออกก่อนนะ อันนี้นะครับผมมันคือ Nice Time with Cat นะครับผม อันนี้มันจะเป็นขนมที่เป็นรูปแมวนะครับทุกคน นี่ ไนโคโนโอคาชินะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะทุกคน เป็นน้องแมวนะครับผม มีแมวหลายแบบมากเลยนะ น่ารักเป็นขนมนะครับทุกคน โอเคนะครับผมสำหรับการรีวิวนะครับผม สำหรับการรีวิววันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอวางของก่อนนะ โอเคนะครับทุกคนการรีวิวของวันนี้นะครับผมก็จบไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเปิดให้ดูนะครับผมว่าในแต่ละอย่างเนี่ยมันมียังไงมั่งอะไรแบบนี้นะครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีเป็น 2 EP นะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับผมขนมทั้งหมดของฟุกุโอกะนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Traffic the Night ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย